นี้ เราจะได้ปลาตัวแรกคือปลาอะไรในปี 2566 นะครับ ทุกวิถีทางแล้วแก้ไขสถานการณ์กันไปแล้ว ก็ยังไม่มีแม้กระทั่งปลาเล็กปลาน้อยเข้ามาตอนนะครับ มาดูกันว่าคลองนี้จะพาเราลอดแห้วได้หรือเปล่านะครับสำหรับทริปนี้ ต้นปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับปลาตัวแรกมาแล้ว ปลานิลครับทุกคน สวัสดีครับผมสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับสวัสดีพี่ๆน้าๆที่มีใจรักในการตกปลาทุกคนครับทริปนี้เรามาอยู่กันที่คลองบางใหญ่นะครับในเขตพื้นที่อำเภอบางใหญ่จังหวัดนนทบุรีนะครับคลองนี้จะเป็นหมายคลองธรรมชาติเหมือนเดิมนะครับก็เป็นทริปแรกในปี 2566 นะครับก็วันนี้เราก็เลยมาลงกันเป็นหมายธรรมชาติเหมือนเดิมส่วนทริปนี้ผมก็จะใช้เป็น เหยื่อลำบ่มและก็หัวเชื้อเหมือนเดิมนะครับก็จะเป็นสูตรสำเร็จ ตัวนี้นะครับก็จะเป็นมั่วขั้นเทพเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ผมก็จะใช้คู่กับ หัวเชื้อตกปลาเขียวสะอื้นทริปนี้ก็จะมีน้าๆที่เขาแนะนำหมายผมมาก็จะเป็นจุดลง บริเวณแถวนี้แหละมันก็จะลงได้หมดแต่เราก็เลือกจุดที่มีร่มไว้เราให้เราได้นั่งพักกันหน่อย เดี๋ยวทริปนี้เราก็จะมาตกเป็นหน้าดินกันเหมือนเดิมนะครับโอเคครับก็เดี๋ยวก่อนไปชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็เดี๋ยวตามไปลุยกันว่าทริปนี้ เราจะได้ปลาตัวแรกคือปลาอะไรในปี 2566 นะครับโอเคครับไปตามลุ้นกัน คือตอนนี้ สภาพอากาศยังไม่ค่อยเป็นใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่า แดดยังไม่ออกแล้วก็มีลม สภาพอากาศท้องฟ้ายังปิดอยู่นะครับ เอาละครับตอนนี้ผมก็ได้เปลี่ยนที่วางคันใหม่แล้วเพราะว่า มันจะมีเรือสัญจรเราก็เลย ย่นระยะให้สายเอ็นของเรามันเข้ามาที่ฝั่ง เยอะขึ้นครับเพื่อที่จะไม่ให้มันไปขวางทางเรือวิ่งของเขานะครับเพราะว่ามันเป็นคลองชุมชนเพราะว่าเขาจะ เดินสายเรือก็วิ่งเรืออยู่ตลอด เดี๋ยวตอนนี้ก็ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวไปตามลุ้นกันนะครับว่า คลองนี้ และปลาตัวแรกของเราจะเป็นปลาอะไร ในปี 2566 ไปตามลุ้นกันครับตอนนี้ลงเบ็ดเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ใช่แล้วก็คือตอนนี้ ก็ผ่านไปครึ่งวัน สำหรับหมายนี้ก็ไม่มีปลาเข้ามา กินเหยื่อเราเลยครับแล้วก็ไม่มีขึ้นน้ำไม่เห็นเลย หรืออาจจะเป็นเพราะ สภาพอากาศและก็สภาพน้ำ อุณหภูมิน้ำมันเปลี่ยนหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันไม่มีปลาขึ้นให้เห็นแล้วก็ไม่มีปลาแม้กระทั่งปลาเล็กเข้ามาตอดเหยื่อเลยนะครับ ก็เลยตอนนี้ก็ผ่านครึ่งวันผมก็เลยว่าจะย้ายจุดย้ายหมายใหม่ ก็เดี๋ยวเราก็ลองเลาะดูกันอีกที ว่าเราจะมีหมายให้ลงอีกสัก ยังพอมีเวลาอีกสักครึ่งวันครับสำหรับทริปนี้ ก็เดี๋ยวเราก็เก็บอุปกรณ์ย้ายหมายกันดีกว่าเนาะ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันกับอีกหมายหน้า ว่าเราจะรอดแห้วหรือเปล่าเพราะว่าสำหรับหมายนี้เราแห้วนะครับเพราะว่าไม่มีปลาเข้ามาตอดเหยื่อเราเลยกับเวลา 3-4 ชั่วโมง ที่ผ่านมาเมื่อกี้เพราะว่าเราก็พยายามเช็ค ระดับการตีเหยื่อก็เราก็เปลี่ยนระดับการตีใกล้กลางทั้งกลางทั้งไกลแล้วก็ เปลี่ยนทุกวิธีทางแล้วแก้ไขสถานการณ์กันไปแล้ว ก็ยังไม่มีแม้กระทั่งปลาเล็กปลาน้อยเข้ามาตอดนะครับ เดี๋ยวเราไปตามลุ้นกันกับอีกหมายหน้านะครับว่าเราจะไปที่ไหนกันอีกก็เดี๋ยว เก็บอุปกรณ์ก็เดี๋ยวเราย้ายหมายกันไปตามลุ้นกันอีกหมายหนึ่งว่าจะเป็นหมายคลองอะไร ก็คงต้องเลาะๆละแวกแถวๆนี้ไปก่อนโอเคครับเดี๋ยวไปเก็บอุปกรณ์กัน นี่เราก็ มาหาหมายที่2กัน ไม่รู้ว่าเราจะลงจุดไหนนะครับของคลองมหาสวัสดิ์ตอนนี้เราก็มาถึงคลองกันแล้ว ขับรถมาประมาณ9 กิโลนะครับสำหรับ จากคลองนู้นมาคลองนี้ที่ผมย้ายหมายมา ตอนนี้เราก็มาถึงเส้นคลองมหาสวัสดิ์แล้ว เดี๋ยวเราต้องเลือกจุดลงกันนะครับว่าเราจะลงจุดไหน อย่างน้อยทริปนี้ <laughs> เราต้องรอดแห้วนะครับ ไม่รู้ว่า คลองนี้จะเป็นเหมือนคลองนั้นหรือเปล่าว่าปลาจะกินหรือเปล่านะครับ โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปหาหมายกัน มันมีนานามาตกไม่กี่ชุดนะครับ ไปดูกันว่าคลองนี้จะพาเราลอดแห้วได้หรือเปล่านะครับสำหรับทริปนี้ เหยื่อยังเหลืออยู่ ลุยกันเหมือนเดิม แต่วันนี้แปลกๆนะครับเพราะว่าปกติแล้วคลองนี้จะมี นาพวกพี่ๆนักตกปลาเขาจะเข้ามาตกกัน ตลอดทั้งแนวแต่วันนี้รู้สึกว่ามันแปลกๆเพราะว่า พื้นที่มันว่างหลายๆจุด เดี๋ยวเราไปลุ้นกันอีกทีว่าวันนี้ผมจะรอดแห้วหรือเปล่า ต้นปลาตัวแรกของเรามาแล้วครับปลาตัวแรกมาแล้ว โอ้โหไม่อยู่ดิ ไม่อยู่ครับทุกคน กินไม่โดนครับ ปลาตะเพียนก็ตะโกครับ โอ้หลุด ไอ้หาย โอ้หลุดครับทุกคน แสดงว่ามันกินเข้าไม่เต็มปากครับเมื่อกี้ น่าจะเป็นพวกปลาตะเพียนนะครับปลาตะเพียนหรือปลาตะโกกนี่แหละมันกินเหมือนพวกปลาตะเพียน แล้วอย่างน้อยๆเราก็มีลุ้นละสำหรับหมายนี้ เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อครับว่าแต้มแรกเราจะมาเป็นปลาอะไร เอาละครับผมตอนนี้เราก็ลงเบ็ดกันเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้ว กับจุดลงจุดใหม่ของเรานะครับ ไม่รู้ว่า <laughs> เราจะรอดแนวหรือเปล่านะกับทริปนี้ เพราะว่าเราก็เปลี่ยนจากคลองบางใหญ่แล้วก็มาลงจุดนี้เป็นคลองมหาสวัสดิ์ก็ขยับ มาอีกคลองหนึ่งคนละคลองเลยแหละเพราะว่าคลองก่อนหน้านี้ที่ผมลงก็อยู่อีกฝั่งหนึ่ง ก็ตอนนี้เราก็ลงเบ็ดเสร็จแล้ว กับคลองมหาสวัสดิ์จุดนี้ผมก็ไม่เคยมาลงเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมก็จะลงเป็น4คันเลยหน้าดิน เดี๋ยวมาตามลุ้นกันว่า เราจะมารอดที่คลองนี้ไหมหรือว่าทริปนี้เราจะไม่ได้ปลาสักตัวเลย แต่มีเข้ามากินเหยื่อไป ครั้งหนึ่งแล้วนะครับเพราะว่า วัดหลุดไปเหมือนตะขอเบ็ดมันไม่เข้าโดนปากปลา ส่วนตรงนี้จะอยู่ใกล้ถนนหน่อยนะครับเพราะว่าจะมีเสียงรถเสียงอะไรรบกวนหน่อยนึง ที่นี่น้ำก็ไม่ต่างจากที่อื่นเลยนะครับก็น้ำก็เหมือนกันกับคลองบางใหญ่เมื่อกี้ที่ผมไปลงมาเลย ไม่รู้ว่าที่นี่ปลามันจะกินเหยื่อหรือเปล่าแค่นั้นเอง แต่ผมว่าน่าจะได้ตัวนะผมว่าน่าจะรอดแห้วอยู่ กับหมายนี้ ก็สภาพอากาศก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่นะครับเพราะว่ามันจะมีลมแรงแล้วสภาพอากาศฟ้าปิด แต่เรายัง ไม่ท้อครับตอนนี้เราก็ยังตื้อต่อไปว่าหมายใหม่จุดใหม่ที่เรามาลงกัน หวังว่าจะมีตัวเข้ามากินนะครับ เพราะว่า สภาพอากาศวันนี้มันไม่แตกต่างกันเลยแต่ละพื้นที่ เดี๋ยวเราก็แก้ไขสถานการณ์ <laughs> คือย้ำไปนะปลาเข้ามากินอีกแล้วนะครับ อันนี้น่าจะเป็นตะเพียนนะ เนี่ย มีไซส์อยู่นะครับมีไซส์นะทุกคน มีไซส์อยู่นะไม่รู้ตะเพียนหรือปลานิลนะ ไม่รู้ตะเพียนหรือปลานิลนะ โอ้นี่เป็นปลานิลนะทุกคน โอ้ย ปลานิลไซส์สวยเลยครับ ทุกคนปลานิลไซส์สวยเลยที่นี่ โอ้โหเป็นปลานิลโอ้โหไซส์โอ้โหใหญ่กว่าฝ่ามือครับ แต้มแรกของเรามาแล้ว เป็นปลานิลนะครับ โอ้โหไม่อยู่ทุกคน มันกินระแวงนะครับ เอาละครับผมหลังจากที่เราลงเบ็ดกันไป 2-3 ไม้เราก็ได้ตัวแรกมาแล้วเนาะสำหรับหมายที่เราลงหมายใหม่ ก็ ถือว่าวันนี้เรารอดแห้วแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาตามลุ้นตัวที่2กันว่าปลาตัวที่2จะเป็นปลาอะไรนะครับสำหรับหมายคลองมหาสวัสดิ์จุดนี้เพราะว่า เราก็มาลงแบบ ไม่ได้ตั้งใจจะมาลงเลยเพราะว่าเรา ลงอีกจุดหนึ่งมาก่อนแล้วก็เลยมาหาหมายที่2หมายนี้ถือว่า มีปลาให้ท่านผู้ชมได้รับชมกันนะครับ แล้วก็นะท่านใดก็เดี๋ยว สำหรับจบคลิปนี้แล้วเดี๋ยวผมก็จะปักหมุดหมายนี้ไว้ให้น้าๆหลายๆท่านที่อยากจะมาตกดูนะครับที่อยู่บริเวณใกล้ๆแถวนี้เดี๋ยวผมจะปักหมุดจุดนี้ไว้ให้นะครับ เดี๋ยวไปตามลุ้นกันต่อกับเวลาที่เหลือนะครับว่า ผมจะได้ปลาอีกสักตัวไหมสำหรับ หมายคลองมหาสวัสดิ์จุดนี้นะครับ ถือว่าไซส์ใหญ่พอสมควรนะครับปลานิลที่นี่ผมก็เพิ่งเคยได้เหมือนกันนะ ปลานิลคลองมหาสวัสดิ์ เนี่ยครับ ไซส์ใหญ่อยู่นะครับ ครับผมตอนนี้ก็มาถึงช่วงท้ายของทริปนี้แล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็ตะลอนหาหมายกันอยู่ที่2หมายเลย ทริปนี้เราก็มาจบกันอยู่ที่หมายคลองมหาสวัสดิ์นะครับก็รอดแห้วกันไปนะครับกับทริปนี้ ได้แค่ปลานิลตัวเดียวนะครับสำหรับทริปนี้นะครับก็ก่อนอื่นเลยก็ขอบคุณสำหรับท่านผู้ชมนะครับเหมือนเดิมครับที่รับชมคลิปนี้จนจบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ไว้เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ